ใส่ละผักติ้ว
บ่เห็น กูเศร้าอยากติวแล้วล่ะ
สัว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 
ใครเป็นอย่างสู
ไม่อย่างละบัดนี้
นี่กูไปเก็บผักมาได้ผักติ้วกับผักแพรวจ้า
บ่มีผักหวานบ่เพราะว่านากูกับอีเตินเนี่ยเหมาะกับผักหวาน
บ่มีดอกจ้ะมีแต่ผักติ้ว เอาไปติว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 ไปไปติวไปติว
ป้าจะของข้าไปติว
โอ้ยติ้วไร
โอ้ย นั่นมา ถ่ายรูปกัน
มานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เป็นหยัง
เป็นหยัง
ผักกูเสียไปมัดนึง อย่าเฝ้าทายกูไปหาก่อน
มามามาเอาน้ำมาฝากไว้ให้กู
ฝากไว้ก่อนเด้อ
โอ้ยอันนี้
ยัง
โอ้ย
โอเค ปวดเหนียวอย่างน้อยามนี่ ไผ่มาถิ่มผักติ้วไว้หมองนี้วะ ผักติ้วของเจ้าบ่นี่
เอาไปเลยจ้า น้องเก็บมาหลาย
ครับ
เสียงกลับได้ยังเหี่ยวโดนแท้
เออ
ใส่ละผักติ้ว
บ่เห็น กูเศร้าอยากติวแล้วล่ะ
โอ๊ยสั่งถอสั่งถอมามาถ่ายรูป
มามามา
มานี่
มามามา
เอาถ่ายมา
โอ้ย
เห็นกูป่ะนี่
หนึ่งสองสาม